Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ว่าอดีตความรักของคุณนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานดวงในการดูดวงปัจจุบันและก็ดูดวงในอนาคตด้วยนะไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีกรกฎนะคะ King of Pentacles Eight of Cups 2เหรียญ Temperance แล้วก็ต่อมาด้วย 10 ถ้วยนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ King of Pentacles นั่นหมายความว่าที่ในอดีตที่ผ่านมามีหลายครั้งเลยนะคะ ที่ชาวราศีกรกฎนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ มีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ แถมเขาน่าจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเองนะคะ ถ้าเขาไม่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเอง เขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อการเงิน การธนาคาร หรือทำงานแบงก์ ทำงานธนาคาร อาจจะมีการซื้อขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ แบบนี้เขาก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือการเทรดหุ้น เทรดเหรียญนะคะ อะไรต่างๆ เขาก็ทำได้ แล้วเขาก็สามารถดูแลคุณได้ดีด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ มีหัวคิดดีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นหัวคิดของนักธุรกิจ คือนักธุรกิจจะลงทุนทำอะไรก็ตาม เขาจะไม่ยอมขาดทุน และเขาจะคิดถึงอนาคต หรือว่าสิ่งที่จะได้ตอบแทนกลับคืนมาเสมอ ในเรื่องความรักเช่นเดียวกันนะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎนะ หลายๆครั้งในชีวิตของคุณ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นนี่นู่นนั่น มีหน้าที่การงาน อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเอง คุณคิดว่าชีวิตคุณอิ่มตัวนะคะ แต่คุณก็ยังอยากจะหาใครสักคนนั้นมาเติมเต็มในชีวิตรักของคุณนะคะ มีหลายครั้งผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้น ชอบที่จะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนั่นเองนะ และก็เป็นสายเปย์สปอร์ตใจดีด้วยนะ ต่อมา Eight of Cups สำหรับไพ่ใบนี้นะถือว่าบางคนถ้าในอดีตมีการคบหาดูใจกันแล้วก็ คู่ของคุณนั้นรู้สึกว่าตั้งแต่คบเขามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณนั้นถูกเติมเต็มนะคะคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณ นะคะคนคนนี้นะเป็นสัญญาณของรักแท้หรือว่าเป็นสัญญาณของคู่บุญคู่บารมีกัน นะคะเพราะว่าเข้ามาส่งเสริมหนุนดวงซึ่งกันและกันนะคะและก็ในช่วงอดีตมีคู่รักแล้วก็คนรักของชาวราศีกรกฎนั้นที่นำโชคดีนะคะอาจจะถ้าคุณชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะถ้าเขาเป็นคนซื้อก็มีโอกาสโชคดีนะคะแต่นี่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองเหรียญ คือไพ่ใบนี้ในอดีตนั้นชาวราศีกรกฎทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยถ้าใครมีการคบหาอยู่กับคู่กรณีที่เป็นแบบว่า on on off off คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างอะไรประมาณนี้แล้วแต่อารมณ์หรือบางที เขามีเวลาแต่คุณไม่มีเวลาหรืออาจจะคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างนะคะทำให้ มีช่วงหนึ่งที่ขาดหายกันไปแล้วกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมาเจอกันก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้เหมือนคุณสองคนนั้นตัดกันไม่ขาด มันมีสายใยหรือว่ามันยังมีเยื่อใยซึ่งกันและกันอยู่ นะคะหรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงมีผลประโยชน์ ต่อกันและกันอยู่นะคะ จึงได้มีโอกาสได้กลับมาคุยกันแบบจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาคุยกันคบกันก็ได้นะคะ ต่อมา Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้นะ คือในอดีตนั้นค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายใจนะคะในการที่จะเลือกนะคะที่จะคบใครสักคนหนึ่งในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะคะกลัวว่าตัวเองจะเลือกผิด นะคะกลัวว่าเลือกคนนี้แล้ว อีกคนหนึ่งที่เขาไม่ถูกเลือกอ่ะเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะคะจึงค่อนข้างที่จะมีความคิดจิตตกวิตกกังวลสับสนนะคะลังเลใจเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมานะคะในอดีตก็จะค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดถึงความสับสน นะคะแล้วก็มีบางคนที่มีการย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ด้วย นะ ถึงแม้ใบนี้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าจนถึงปัจจุบัน ชาวราศีกรกฎนั้นก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคุณเลือกถูกนะคุณจะรู้สึกมีความสุขมากกับชีวิตของคุณนะถ้าคุณเลือกผิดในครั้งนั้นในอดีตนะคะมันจะตามมาหลอกหลอนคุณมันจะตามมาย้ำเตือนว่า เอ๊ะทำไมฉันไม่คิดให้ถี่ถ้วน เอ๊ะทำไมฉันน่าจะเลือกอีกคนหนึ่งนะคะ คือพยายามย้ำคิดย้ำทำนะคะ คือมันไม่มีประโยชน์อะไรในเมื่อคุณตัดสินใจไปแล้ว โดยเฉพาะคนที่ตัดสินใจแต่งงานนะคะ ก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง ต่อมานะคะก็คือไพ่10ถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ครอบครัวที่คนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้ว ค่อนข้างที่จะมีเวลาให้กับครอบครัว หรือพยายามที่จะจูนเวลาพยายามที่จะหาเวลาให้กับคนในครอบครัว นะคะ ให้มีเวลาด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ความหมายดีๆ แต่ในอีกกรณีหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎนั้นมีการข้องแวะ หรือมีเสน่ห์แพรวพราวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือมีครอบครัวแล้ว เข้ามาข้องแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัว และก็อาจจะมารู้ตัวทีหลังนะคะ ว่าเขานั้นเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะช็อกอยู่เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมานะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีกรกฎ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำราศีธนู ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Strength The Hangman 3ถ้วย The Lover ต่อมาด้วย The Devil หรือว่าไพ่ปีศาจนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกไพ่ Strength ไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะในช่วงปัจจุบันคุณจะเป็นผู้หญิงเก่งและก็แกร่ง นะคะ มีความเป็น working woman นะ สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ง้อผู้ชายด้วย อันนี้คือบุคลิกที่เด่นๆของชาวราศีกรกฎผู้หญิงเลยนะคะในช่วงปัจจุบัน นะ แล้วก็คุณนะค่อนข้างที่จะข่มแฟนด้วยนะ ข่มแฟนไม่ใช่แบบ ไปจิกไปกัดไป control อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ด้วยบุคลิกของคุณน่าเกรงขามนะคะน่า respect หรือว่าน่าให้เกียรตินั่นเองนะคะของผู้หญิงชาวราศีกรกฎ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะ ถือได้ว่าไพ่ใบนี้ นะคะ พูดภาษาบ้านๆเลยนะ ก็คือกลัวเมีย นะคะ กลัวเมียหรือว่ากลัวแฟนนะคะ การตัดสินใจหลายๆครั้งก็ต้องมีผู้หญิงหรือว่าฝ่ายหญิงนะคะ เป็นฝ่ายที่ตัดสินใจร่วมนะคะในทุกๆครั้งนะคะเกิดอาการกลัวนะนี่ก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้นะมีความหมายว่าผู้ชายชาวราศีกรกฎนะคะ คุณนั้นนะคะอาจจะมีโรคนะคะทางกรรมพันธุ์ นะคะเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามากวนใจคุณด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ มีอะไรบ้างล่ะที่เป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะคะแล้วก็ผู้หญิงชาวราศีกรกฎก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงเช่นเดียวกันนะคะอาจจะ เลือดลมไม่ค่อยดีการมีประจำเดือนแล้วเจ็บท้องประจำเดือนมากๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกตินะคุณควรที่จะไปตรวจภายในไปตรวจเช็คดูว่ามีเนื้องอกมีซีสต์มีช็อกโกแลตซีสต์หรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสอยู่นะสำหรับผู้หญิงที่แบบโอ้เจ็บท้องตัวงอเหมือนกุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องไปตรวจเช็คสุขภาพของผู้หญิง ของตัวของคุณเองบ้างแล้วนะคะในช่วงนี้แล้วในเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้รู้ว่าบางคนที่มีครอบครัวแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีภาระ เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะภาระหนี้สิน นะคะอาจจะกู้มานะคะอาจจะเอามาเพื่อเป็นการศึกษา ให้กับลูกนะคะหรือว่าอาจจะเอามาเพื่อ จุนเจือในครอบครัวเอามาเพื่อ ประคับประคองธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ นะอาจารย์ก็จะเสียงหายแล้วแหละนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่3ถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะก็หมายความว่ามีชาวราศีกรกฎกับคู่รักของคุณนะคะมีเกณฑ์จะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงปัจจุบันอาจจะบังเอิญเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนของเพื่อนนะคะที่มีการเล่าสู่กันฟังว่าเรื่องของคุณเป็นยังไงหรือว่าเรื่องของเขาเป็นยังไงแล้วก็เพื่อนของเพื่อนมาเล่าให้คุณฟังอะไรประมาณนี้นะคะแล้วในโอกาสนี้ในช่วงปัจจุบันคุณสองคนมีโอกาสจะได้กลับมาเจอกัน แล้วได้มีเกณฑ์ได้กลับมาคบกันอีกก็เป็นไปได้สูงนะสำหรับไพ่สามถ้วยใบนี้นะคะใครที่รอคอยว่าจะอยากกลับไปรีเทิร์นนะคะความรักกับคนรักเก่าๆไพ่ใบนี้ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะแต่สำหรับชาวราศีกรกฎคนใดนะคะที่ความรักมีความสุข happy ดีนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีพิธีมงคลสมรสนะคะงานเลี้ยงจัดกันอย่างอบอุ่นนะคะญาติพี่น้องเพื่อนๆนะคะต่างก็มาร่วมยินดี กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้ในกรณีนี้นะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นรัก เรา 2-3 คนนะเป็นความรักสามเศร้านะคะเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานรักโลภโกรธหลงนั่นเองนะคะ แล้วความรักครั้งนี้อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะคบเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อเสียใจจากคุณเขาก็จะได้ไปคบกับอีกคนหนึ่งนะคะ และ ความรักครั้งนี้มีผู้ใหญ่นั้นมีอิทธิพลต่อความรักของคุณทั้งสองคน มากๆนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบ ผู้ใหญ่มีอิทธิพลเข้ามามีอิทธิพลหรือว่าแทรกแซงในเรื่องความรักของคุณนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีกรกฎ ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้นะ ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้เป็นคนที่เจ้าชู้นะคะชอบความมึนเมาชอบการพนันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ แล้วถ้าเกิดใน ช่วงนี้นะคะคุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตามและเขาเข้ามาเขามีบุคลิกที่แบบเอาอกเอาใจเก่งพูดหวานนะคะทำให้คุณนั้นหลงเสน่ห์ได้ง่ายนะคะอันนี้เหมือนเป็นตัวแทนของไพ่ The Devil หรือว่าไพ่ปีศาจเลยนะ แต่เขานั้นเป็นคนที่เจ้าชู้มากนะคะเขาทำให้ คนอื่นนั้นหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายนะนี่ก็คือ เป็นไพ่ The Devil นั่นเองนะก็ควรที่จะสกรีนแล้วก็ดูให้ดีๆนะคะถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาแล้วมีบุคลิก ดังไพ่ The Devil แบบนี้ก็ควรที่จะระวังได้เลยนะไพ่ใบนี้ไม่ใช่รักแท้ ไพ่ใบนี้หลอกให้รักหลอกให้ลุ่มหลง นะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับราศีสิงห์ราศีธาตุน้ำราศีเมถุนราศีมังกรนะ ต่อมาอาจารย์ก็จะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะให้กับชาวราศีกรกฎเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Wands ไพ่เดท The Emperor สี่ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบแรกด้วยเปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวแทนความรู้สึก นะคะการนึกคิดของชาวราศีกรกฎ นะนั่นหมายความว่าคุณนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากบางทีแทบที่จะบ้างาน นะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบในเรื่องการทำงานนะเพราะคุณคิดว่า คุณควรที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะบางทีคุณก็อาจจะไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับคนรักก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้นะคะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับคนรักก็ได้นะแต่ในเรื่องของความรักก็ยังคงมี passion อยู่ นะคะถึงแม้ว่าจะบ้างานหรือว่าอาจจะรับผิดชอบงานมากมายต่างๆนานาก็พยายามที่จะแบ่งสรรปันเวลาให้กับคนรักอยู่นะคะแต่คุณก็ต้องเข้าใจ ในการทำงานของเขาด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎเองก็ได้คุณก็อยากให้คนรักของคุณเข้าใจในเนื้องานหรือการทำงานของคุณด้วยนะคะจะได้เข้าใจว่าคุณนั้นทำงานอย่างไรแล้วก็ทำงานหนัก นะคะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในเรื่องของเวลาไม่มีเวลาให้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่เดท ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือไพ่ใบนี้ก็เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันจากตัวไพ่นะ อาจารย์คิดว่าความรักหลายๆครั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นคนที่รักแรงและก็เกลียดแรง อย่าทำให้เสียความรู้สึกนะคะอย่าทำให้เสียใจนะคะเพราะการที่ทำให้เสียใจบ่อยๆนั้นอาจจะเดินออกมา ทั้งที่แบบเดินออกมาแล้วไม่ต้องการอะไรเลยอะนะคะแล้วก็ มันเสียใจคนเรานะเดินออกมาแล้วไม่ต้องการอะไรเลยก็มีนะคะแล้วก็ยังคงมีความแค้นอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่ารักมากก็ต้องแค้นมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ บางคนนะพยายามที่จะ move on นะ พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแต่ความรักมันก็คงยังคงฝังใจอยู่นะคะยังคงมีความแค้นอยู่ในความรักครั้งนั้นแก้แค้นอีก10 ปีข้างหน้าก็ยังไม่สายอะไรประมาณนั้นค่อนข้างที่จะซีเรียสนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor ชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม อาจารย์ก็รู้สึกว่าผู้หญิงนะโดยเฉพาะผู้หญิงเลยนะ คุณจะมีเกณฑ์คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ แถมเขามีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูง 70% เลยนะคะที่เขาจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรมด้วยนะ คนคนนี้บุคลิกของเขาน่าเกรงขามแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะนะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้คบกับชาวต่างชาติล่ะอาจารย์ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับจังหวัดนักการเมืองระดับประเทศเลยก็มีค่อนข้างที่จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีน่าเกรงขามน่าเคารพนับถือ นะคะหรืออาจจะเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ยศค่อนข้างดีตำแหน่งค่อนข้างดี นี่ก็คือตัวแทนไพ่ The Emperor นั่นเองแล้วก็เป็นไพ่ประจำราศีเมษด้วยนะคะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่ถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะรู้สึกเบื่อคู่ของตัวเอง และก็รู้สึกไม่พอใจไม่พึงพอใจในคู่ของตัวเองนะคะเกิดการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะเปรียบเทียบคนรักของคุณนะคะกับคนรักของเพื่อน เปรียบเทียบกับคนที่ตัวเองชอบเปรียบเทียบกับสเปคที่ตัวเองชอบอะไรนั่นนี่นู่นนั่นนะคะทั้งที่ตัวเองอาจจะมีแฟนหรือคนรักที่ดีอยู่แล้วนะยังไงก็มองในข้อดีของกันและกันจะดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าเกิดชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่นะคะคุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะหรือค่อนข้างที่จะเรื่องมากในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะมีสเปคสูงนะคะจึงทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าใครเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมัน ไม่ตรงกับ list นะคะที่แบบว่าสเปคที่คุณเขียนไว้เนี่ยคุณก็ไม่ค่อยที่จะหรือว่าตกลงคบหาดูใจกับใครง่ายๆนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยเปิดใจนะคะแต่กับคนที่ถูกใจเนี่ยจะเปิดใจให้นะ ต่อมานะคะก็คือ Knight of Pentacles ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนที่ทุ่มเทหมดหน้าตักนะคะไม่ว่าจะทุ่มในเรื่องกำลังใจกำลังเงินกำลังกาย ทุ่มหมดเลยให้กับความรักเทหมดหน้าตักเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นชาวราศีกรกฎหรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีพิจิก ราศีเมษ ราศีธาตุน้ำ และก็ราศีธาตุดินด้วยนะ โอเค อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Hierophant 2ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย Temperance นะคะ สำหรับไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะ มีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดทำบุญใจบุญสุนทานนะคะ ใจฝักใฝ่ไปในทางศีลธรรม ใจฝักใฝ่ไปในทางแบบใจบุญใจกุศล นะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดแล้วมีหลักมีการมีเหตุมีผลนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์ ในการพูดนะ ค่อนข้างที่จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเอง นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากอะนะคะ แต่เป็นคนที่พูดออกมาแต่ละครั้งมีเหตุผลมีหลักการนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่2ถ้วยนะ ไพ่ใบนี้ สำหรับคนที่รอคอยนะคะว่าคู่หรือว่ารักแท้ของตัวเองเมื่อไหร่จะเข้ามา คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่สัญลักษณ์แทนรักแท้ได้เลยนะ คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ข้อสังเกตนะก็คือเขาจะเข้าใจคุณ ในวันที่คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวคุณเอง เขาจะรักคุณ ในวันที่บางครั้งคุณอาจจะลืมรักตัวเองนะคะคนคนนี้เหมือนเข้ามาสอนและเข้ามารัก เข้ามาสอนให้คุณนั้นรู้จักรักและก็รู้จักภูมิใจ ในตัวเองนะคะ นี่ก็คือสัญญาณของรักแท้ นะ แล้วก็คุณสองคนมีนิสัยมีอะไรบางอย่างนี่คล้ายๆกันรวมไปถึงศีลที่เสมอกันด้วย นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนู มีชาวราศีกรกฎที่คบหาดูใจกับชาวราศีธนู หรือเคยคบก็ได้นะในกรณีนี้นะคะ แล้วมันมาถึงทางแยกอีกแล้วอ่ะจะต้องเลือกอีกแล้วนะคะว่า ถ้าใครก็ตามนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน มันถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วแหละ นะคะ ว่าคุณนั้นจะเลือกคบกับใคร เลือกที่จะเป็นแฟนกับใคร หรือแม้กระทั่งเลือกที่จะแต่งงานกับใครในอนาคตด้วยนะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะมีความสับสนลังเลใจอยู่นะคะ ไม่กล้าเลือก กลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดนะคะ ยังไงก็ เลือกให้ดีๆ สกรีนให้ดีๆนะคะ การเลือกครั้งนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลในอนาคตของคุณอยู่ นะ แล้วมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ